อืม
ไปไหนล่ะ
กูหิวแล้ว
เออหิวแล้วก็ไปไหนล่ะ
เออไปหาอะไรกินกันไป
เดี๋ยว
อะไร
จะไปร้านไหนเนี่ย
เอออยากกินหมูเต๊ะ
อยากกินหมูเต๊ะ
เออ
ร้านแถวไหน
เนี่ยรู้เดี๋ยวพาไป
ครับ
ไปไป
เหมือนจับกูมันเหมือนช้างที่เอาห่วงมาเกี่ยวกัน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับอันนี้ร้านอะไรเอ่ย
ร้านหมูสะเต๊ะสุคนธ์ภัทรจ้ะ
อ๋อ
อ่า
ป้าเปิดร้านที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
เอ่อถ้าว่าเริ่มเริ่มตั้งแต่ขายเลยก็ประมาณสามสิบแปดปีตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อือฮึ ครับ
อ่า ประมาณนั้นแต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ประมาณสิบปี
ฮะ แล้วขายวันหนึ่งได้กี่โล หมดหนึ่งกี่โล
มันไม่แน่บางทีก็ทำทำไว้แล้วเราฟิตเอาไว้
อือฮึ
ก็ประมาณสักสิบกว่าโล
สิบกว่าโลอืมวันหนึ่งหมด
ก็อย่างที่บอกบางวันก็ไม่หมดวันก็เออวันก็ไม่พอบางวันก็หมดเร็วแล้วแต่
อ๋ออ๋อไม่หมด อืม ฮะ
อ่า
น้ำจิ้มนี่ก็เคี่ยวใหม่ทุกวัน
อ่าทุกวันเลยจ้ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมเอา สามสิบไม้แล้วกันเนาะแล้วก็ขนมปังสองแผ่น
ได้ได้ จ้าจ้า
โอเคครับ
จ้า
ผมต้องลองใน
อ่า
ครับ มาแล้วเพื่อนหมูสเต๊กร้อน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 ๆเลยกินเลยดีกว่าจะหายร้อนกินเลยกินเลย มันจะแข็ง
นี่มัน รสชาตินี่มัน หมู มึงอย่าขำดิ
กูรู้เหมือนหมู
มันโตนี่กูคิดหายหมด
กินอะไรรู้ป่ะ มันอร่อยปะ
อ่าอร่อยอร่อย กินได้รู้เลยเนี่ย
อืม
ว่าเขาหมักมาเป็นอย่างดีมาก
อือหือ
อืม อืม น้ำซอสเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะ เนี่ยเห็นแล้วรู้เลยมีความข้นมากกว่าร้านปกติทั่วไปปกติร้านทั่วไปเนี่ย
อืม
น้ำไขมันเนี่ยจะลอยขึ้นด้านบนส่วนตัวซอสเนี่ย จะอยู่ด้านล่างแยกกันอย่างชัดเจนแต่อันนี้เห็นได้เลยว่ามันเนื้อเดียวกัน
อืม
เยี่ยม
สุดยอด ร้านนี้มันแค่ออเดิร์ฟ ร้านนี้มันแค่ออเดิร์ฟเว้ยเดี๋ยวพาไปกินอีกร้านหนึ่งรู้จักร้านนี้ไหม
อืม ร้านอะไร
เกาเหลาเจ๊ลง
เกาเหลาเจ๊รม
อืมจะตื่นเต้นแล้วหมานะครับ
acting ไง
อ๋อ เฮ้ยปอกูถามหน่อยดิ
ฮะ
มึงอยู่ที่ปากน้ำนี่มานานกี่ปีแล้ววะ
ก็ตั้งแต่จำความได้ก็ตั้งแต่เกิดอะ
อ๋อเออแล้วตลาดปากน้ำตรงเนี้ยน่ะมันเปิดปิดเป็นเป็นเวลาไหม
ไม่
ไม่เป็นเวลาเหรอ
ไม่รู้
กู ไม่ได้สาระอะไรเลยเพื่อน เต้าดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ชื่อร้านอะไรปะ
ชื่อร้านเจ๊ลมเลยลูก
อ๋อเจ๊รมย์เกาเหลาเลือดหมูอ๋อโทษนะป้าขอถามหน่อยว่าป้าเปิดร้านที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ครับ ยี่สิบสองปีแล้วลูก
ยี่สิบสองปีแล้วเมนูของป้ามีอะไรบ้างในร้านนี้
ใช่ ก็มีแค่นี้แหละมีเกาเหลากับข้าวขาหมูป้าจะขายแค่สองอย่างบางทีก็มีก๋วยจั๊บแล้วก็เส้นเซี่ยงไฮ้
อ๋อ อ๋อ
น้ำใสน้ำข้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับงั้นเดี๋ยวผมเอาเกาเหลาพิเศษสองถ้วยเนาะเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะ
ครับ ครับ
โอเคเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
นี่ไงเพื่อนกูบอกแล้ว
เนี่ยเหรอชุดใหญ่ที่บอก
จัดหนักจัดเต็มใช่หนักจัดเต็มเอางี้ดีกว่ากินเลยดีกว่าเดี๋ยวช้อนให้ช้อนให้เอา
ใหญ่จริงใหญ่จริงนี่ชามใหญ่จริงนะเนี่ย
ใหญ่จริง ชามใหญ่เครื่องก็หนักเครื่องหนักมาก
อืม อืม
โอเคเอาเอาตะเกียบไหม
อ่ะไม่ไม่เป็นไร
ไม่มันไม่มีใครมันไม่มีใครใช้อยู่แล้วล่ะ
ช้อนมา อ่า
เอามา
ไหน ชิมหน่อยสิชิมน้ำ
เอาก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนเลย
ชิมชิมน้ำซุปก่อน
เป็นไง
เออ
ยอดนะ
กลมกล่อมอร่อยนั่นเลยนะเนี่ย
มึงยังไม่คนเลยนะนั่นน่ะ
นี่ขนาดยังไม่คนไง
อือหือ
ยังอร่อยได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อือหือ
นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อือหือ
นี่คืออร่อยจริงๆนะไม่ได้เฟกอะไร
เด็ดเช่ ไหนลองชิมมาสิ ชอบมากนะหมูกรอบแบบในเนี้ย
อืมหมูกรอบชิ้นใหญ่มากเลยนะหมูกรอบ
อืมเดี๋ยวของดีของดี
อืม
กินเลยด้วยมา อย่ารออย่ารออย่ารอ
ชิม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 
อืม หมูกรอบใช้ได้เลยเนี่ยหมูกรอบโคตรเด็ดอะบอกเลย
ไหนลองดิหมูกรอบ
อืม
อือหือ
Very good
สุดสุดยอดจริง
อืมแต่ว่า เราจะบอก
ว่า
เดี๋ยวจะมีเพื่อนอีกคนนึงมานะ
ไก่อ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าเป็นใคร
อืม
เดี๋ยวกินอิ่มนี้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปหา
บอกมาเลยดีกว่า
รถมาพอดี
เฮ้ย อ้าวไอ้ดอม
อ้าว เออว่าไง
เฮ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเป็นไงบ้างวะ
เอาไงไปไหนร้านไหนต่อก่อนที่มันจะฆ่ากู
รู้จักโกโก้อาม่าไหม
ฮะ
โกโก้มาก
โกโก้มา
ใช่
ใช่
รู้จักเหรอ
ใช่
พาไปหน่อยดิ
มาดิปะ
<laughs> มึงก็ปล่อยมันได้แล้วไอ้เหี้ยมันจะเป็นตอมตายเพราะมึงนี่แหละ อาม่าสวัสดีฮะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
อันนี้ เอ่ออาม่าเปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
สามสิบเก้าเลยจ้ะ
สามสิบเก้าเหรอ นานจังเลยว่าตั้งแต่ปีพศไหนครับ
สองห้า
สองห้าสองห้าสองห้า อ๋อแล้วทุกวันนี้อาม่าขายเยอะไหมแต่ละวัน
เยอะนะ
เยอะเหรอเยอะขนาดไหนครับแบบว่ามีมากินทุกวันอะไรทุกวันเลย
เยอะทุกวันอ่ะ
เยอะทุกวันเลย
นอกจากวันไหนฝนตกอาจจะคนน้อย
อ๋อฝนตกคนน้อยแล้วตั้งแต่โควิดมานี่อาม่าเป็นไงบ้างครับอาม่า
หยุด
หยุดเหรอ
ปีที่แล้วหยุดไปหกเดือน ปีนี้หยุดไปสองเดือนแล้วนะ
ฮะทำไมหยุดนานจัง
อ่ากลัวโควิด
อ๋ออ่าโอเคเดี๋ยวผมสั่งแล้วกันเอา โกโก้สองแก้ว
จ้าเอาหวานนะ
เอาหวานปกติเลยโอเค
กัญญาสองแก้วปกติ จ้าจ้า
ครับ
ไหนอะช่องหายไปเลยอะ เออ
โกโก้มาแล้วจ้ะ อ่ะมาชิมกันหน่อย
สิ อืมเข้มข้น
เป็นไง
ข้นมาก
เป็นจน
เข้มจน
เจ็บคอ ไง
จ้ะ
น้
ก็ดีนะ มีอีกหลายร้านเลย ที่ยังไม่ได้ไปลองชิม
ำอืม
แล้วก็พื้นที่สวยด้วย รอบหน้าพามาใหม่แล้วกัน
ได้เสมอ
สุดยอดแล้วล่ะ
ยอด
ฮ่า